คุณแม่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพุทธชินราชล่าสุดคือค่าทุกอย่างดีหมดเลย เลือดไขมันความดันอะไรคืออายุเจ็ดสิบหกอ่ะสุดยอดจริงๆนะฮะเป็นปีที่ห้าที่ตรวจเมื่อสักอายุเจ็ดสิบเนี่ยเริ่มอ่อนแอตอนนั้นยังไม่มีโปรตีนชีวจิตลูกก็ทำโรงงานไปนะ สามสี่ ปีมันเนี่ยกินของลูกทุกวัน ปีที่แล้วก็ดีมากนะดีจนขนาดว่าอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลพุทธบอกว่าอยากเอาไปให้คุณแม่อายุเก้าสิบกว่านะของคุณหมอนะไม่ใช่ของผมนะฮะของคุณหมอเนี่ยไปทานบ้างแล้วก็ล่าสุดก็คือหิ้วไปฝากแล้วคุณแม่ก็กลับมาด้วยแบบรอยยิ้มเลยนะ มันก็เหมือนคุณต้มถั่วแล้วก็ไปปั่นแล้วก็ใส่ผักแล้วลงไปปั่นมันคือสมูทตี้อ่ะเอาจากสามสิบนาทีมันจะเหลือแค่นาทีเดียวแล้วก็ชงแล้วก็ดื่มเราทำโปรตีนชีวจิตเนี่ยเรามองถึงความคุ้มค่าของลูกค้าเพราะเราเราใส่ผักด้วยนะครับใส่ผักห้าสีเราจะดื่มเพื่อหนึ่งสุขภาพทั้งทีอ่ะแล้วเราอยากจะแบบเพื่อ healthy อ่ะเอาให้ให้ครบทุกวันมันก็จะสุขภาพดีหรือหรือคุณกินสดก็ได้นะครับอันนี้คือแนวทางที่จะบอกเลือกทานน้อยแต่ได้มากคือโหลดได้เร็วโหลดได้เร็วหมายความว่าการที่เราจะเคี้ยวผักหนึ่งจานถั่วใช้เวลาเคี้ยวรวมกินให้ให้ดีจริงๆอ่ะครึ่งชั่วโมงร่างกายก็ใช้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าชิ้นเนื้อเนี่ยมันยังไม่ได้ละเอียดมากไปย่อขนาดมันหรือบดมันโมเลกุลที่มันพร้อมใช้นะครับและเป็น natural ร้อยไม่ผ่านการสังเคราะห์ก็เขาทำได้ผมก็ไปดูงานแล้วผมก็เอาเครื่องจักรกลับมาอย่างที่บอกครับชงออกมาเนื้อจะเข้มข้นอ่าเนื้อเข้มข้นเหมือนในรูปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่โปรตีนสังเคราะห์เพื่อเอาสกัดเฉพาะโปรตีนออกมาเป็นเนื้อธัญพืชบดเป็นเนื้อผักบดชงออกไปก็จะได้ครบห้าหมู่ไฟเบอร์นี่มาจากผักถั่วเต็มที่นะครับแล้วมีฟลาโวนอยด์มีวิตามินอะไรเยอะแยะคุณนึกถึงภาพรูปนี้และคุณสามารถกินได้วันละ หนึ่งถึงสอง มื้อสุขภาพคุณต้องดีมากสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วต้องบอกว่าคุณแม่ผมทานทุกวันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุกแล้ววันนี้นะมีกระบอก shake มาใหม่เป็นกระบอก shake ยูสมายหนึ่งศูนย์หนึ่งใครอยากซื้อก็สองแถมหนึ่งแล้วก็แถมกระบอก shake ก็เป็นสองแถมสองนะครับกระบอก shake มีจำนวนจำกัดสั่งซื้อได้เลยครับสวัสดีครับ